สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมตอนนี้อยู่วัดปู่38ครับพี่น้องพามารับชมโค้งสุดท้ายนำกันเด้อครับผม กลับมาฟังมาชมนำกันครับว่าปู่จะเน้นจะย้ำนะครับเนาะงวดวันที่1กันยายน2565ตัวใดเนาะครับเนาะครับเอาครับบ่าวเฒ่าบ่าวอะไรครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับท่านผู้ชมพี่น้อง
83
กราบนมัสการครับปู่
เออเจริญพรเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับปู่
กราบนมัสการครับ
ครับอันนี้เป็นตัวใดก่อนครับปู่
นี่หลักหน่วยมัน
หลักหน่วย
นี่หลักสิบ
ครับ
นี่
หลักหน่วยได้8 ปะปู
แปด แปดสอง
ครับผม
แปดนี่เลขสอง
หลัก10 2
มันมาเข้ากัน
ครับปู
ว่าหันมันเข้าแปดเนี่ยอันห้าตัวมันเข้ากัน
ครับ
นี่เข้าแปด
อืม
บันบ่เข้าหรือบ่ออกมาเบิ่ง
ครับปู
นี่อันนี้สูตรเห็นบ่พิจารณาหลักสิบตัวเดียวสอง
ครับ
แปดบัด
อืม
นี่ ผู้เห็นเบิ่งหลักสิบมัน
ครับ
หลักสิบ นี่มันถ้าพิจารณา
หลักสิบนะครับปู
หลักสิบบน
ครับผม
นี่เลขสอง นี่แปดมา
ครับ
บ่พิจารณา ปีนี้ปีกายก็คือกันถือคือกัน ครับว่ามันแห่งหลายตัวมันจักตัวเดียวนี่
ครับปู
ค่ะ
ครับ
อันชุ่มรักไว้มันหัวก็เฮ็ดร่องเบิ่งนี่
ครับปู
ได้หาหกงวดนี่หกหลักหน่วย
อืม ครับ
นี่ก็เก้าเก้าหก
ครับปู
ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเจ็ด
ครับ
นี่บวกเท่าบันคำหลอกหมด17นี่นะ
ครับปู
05นี่ปูก็ถือ05 94 มาเฮ็ดเด็กรับท่านก็ที่นี่ <laughs> 83
ครับผม ครับ ครับปู 83ครับ
หลานมาให้หาลักทิพย์ชื่อเดียวก็ที่บดถือบ่
ครับ
อืม
นี่35มันว่าเอาหาลักทิพย์ได้สินเลย358นะ
ครับปู
นี่สองบัน
228เลยบ่ปู
28นี่สิครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวเดียวเลย
ชุดบนหรือล่างปู
บนเนี่ย
บน28
7 728ตัวเดียวคู่เดียวเลย
728
อื
โอ
โอ้ค่ะ
้
ม
คู่เดียวเท่านั้น
ครับเท่านั้นเนาะปูเนาะ
เอ้า ก็ผู้ที่เสียนี่มันบ่ผิดเสียไหม
ครับ
ลักทิพย์ไหมนี่ไหม
อืม
นี่แปด
ครับปู
เก้านี่เท่ากันนี่ พี่แต่ปีไก่ผู้เห็นมั้ง นี่ ชุดรัดนี่ลักทิพย์มัน
ครับ
ครับปู
ปีนจอง นี่จากจอตัวนี้เลย
ครับ
จอตัวนี้ นี่มานี่ เท่ากันนี่
ครับ
อืมครับผม
ลักทิพย์บนอย่างเดียว
หลักสิบมันบ่ปูหลักสิบบนอย่างเดียวฟันที่สอง
เท่าอยู่ นั่นเลยก้อนทิพย์เบาๆหาตัวมันบ่เขาว่าหันมันเข้าแปดที่มันหัน
ครับ
ครับ
บันบ่เขาซุ่มหาตัว
อืม
ยันบ่ถืออยู่หาตัวมันตัวนี้มันบ่ทันพิจารณานะ
ครับ
เท่าอยู่นี่
เอาปู ลูกสาวปูวันนี้เพิ่นเด่นตัวใดปู
มันบ่ทันมา
ท่าน
มันให้หามันหลานมันหันมันให้หาแล้วมันของมันบ่พิจารณาของมันก็ได้
ครับ ครับให้หาที่ปู
มันมั่นใจหาเนาะยังบ่เลย
โอ
มันก็เล้ยผิดตัวบางหัน
ครับอืม
ใส่โลดหาล้านเปอร์เซ็นต์มันบาง
<laughs>
ใส่หาแปดตัว
อ่านะปู
358ตัวหันโอ้เสียเสียแห้ง
ครับอืม
นี่มันแปดลักสิบอยู่แล้วนี่โอ้เสียดายแห้ง
ครับ แต่ว่าปูฟันเลยบน
โอ้ยงวดนี้นะ
28
วางได้กับสร้างปูให้
ครับ
ครับ
คือบ่เลขบ่มี สองหลักสิบบ่ถึงเลขเลยปูจะบอกให้
โอ้ครับปู
ปูมันใจแห้งมันท่านพี่เกีย
ครับปู
นี่มือ
ครับหลักสิบ
ชุดตัด หลักสิบบน
ครับปู
สองหลักสิบบนเลยแม่นปู
นี่ แปดใส่ตัวนี้เลย
ครับ <laughs> เอาละชุดล่างนี่ปู
ล่างกะ ปูมักสามแล้ว36กับ 31
ครับผม ครับปูหลักสิบมาครับปู
มาน้ำมันบอกว่ามันมาตัวหนึ่ง
ครับ เอาสามตัวมาหนึ่งตัว
มันมางวดมันจะค่อยอัน012จะค่อยออกน้ำกันครับนี่
ครับ
อืมครับ
สามตัวตุก
อืม
<laughs>
ออกนำกันก็ได้แม่นบ่ค่ะปู่
012 เรือออกน้ำกันก็ได้
ครับ
ปูมักบามยันมาออกน้ำกันไหมอัน20นี่ไหม
ค่ะ
ปูละชุดที่ให้ไว้ในปู7073เนี่ยครับปู บนนี้ฟันเลยบ่ปู28เนี่ย
นั่นแหละตัวเดียวเท่านั้นมาสุดท้าย
ครับปู
ตัวเดียวเนี่ยแหละคู่เดียวสุดท้าย
ตัวเดียวเน้นๆ
อืม
อืมค่ะ
ครับผม
เก้า ตัวเดียวเก้า 9193
ครับ ครับปู
สองนี่ไปบน9193
9193มันมาปู
ออกน้ำกันกับ31นี่เท่านี้
ครับปูโอ
อืมครับ
้
นี่ ออกน้ำกันอยู่นี่ศูนย์เก้านี่ มันจะเพียงแค่มาตัวหนึ่งเด่นอยู่นี่
สองจะไปบนมันบ่ปู
ค่ะ
<laughs> สองไปบน
ครับแต่ว่าเจ็ดนี่ตัดไปเล่นมาปูเจ็ดเนี่ย
นี่ แน่นอน
ครับ
โอ้ยบ่ออกดอกอันเพิ่นเข้าใจง่ายหนีไปมองไม่ออก <laughs> บอกดอก
เอานี่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่เห็นบ่เขาตัวนี้ผู้จะบอกให้นี่นี่เห็นบ่เขาสองนี่
ครับ บ่มีต้องมีสองมันบ่ปู
มันบ่ผิดจะเคลียร์แม่นี่ลักสิบมัน
ครับ อืม
เห็นบ่หั่น
ครับปูมั่นใจสองหลักสิบ
พูน พี่ บ่ผิดจังหวัดนี่เห็นบ่หั่น
ครับ
นี่แปดบ่หั่นนี่เห็นบ่หั่นเก้า
ครับปู
ศูนย์นี่ปูก็ถือทุนหาร
ครับ
เก้าสี่ปูเฮ็ดดับ <laughs> มันบ่ได้สัก 94นี่โอ้เสียดายแฮงอยู่ผม
ครับ
เลยเท่าเฮ็ดเลขดับแบบนี้เห็นบ่ นี่83นี่เห็นบ่นี่
ครับปู
นี่หลักสิบมันก็แปด
อ่า
ครับ
ปู
นี่หลักหน่วยอีกเห็นบ่นี่นี่
หลักหน่วยได้แปด
นี่สาม นี่28เลยแหละตัวเดียวเน้นๆเลยหั่น
ครับปู สามตัว728บ่ปู
ค่ะ
ว่าเท่านั้นแหละเสียเพิ่น
เอา นี่ครับท่านผู้ชมครับ
วิ่งสอง
วิ่งสองบ่ปู
ปู
ครับผมวิ่งบนวิ่งสองนะปูเนาะ
วิ่งสองตัวเดียว
ครับ
นี่
ปู
ค่ะปู่
นี่ไหม
วิ่งสองนะปูเนาะ
นี่วิ่งสอง
สองหลักสิบครับท่านผู้ชมครับ ชุดบนนี่ครับปูฟันให้หางเดียว
นั่นแหละ
728 28ครับพี่น้อง ล่าง91 93 31 36ปู
เอาใส่ 31นั่นแหละสองคู่เนี่ยสองคู่
31กับ36บ่ปู สองคู่ตัวเน้นนะปูเนาะ โอ้นี่ครับ
ไม่ใช่นะ
โค้งสุดท้ายปู38
อันนี้นี่แม่นี่ปูเห็นรักหน่วยไหมนี่ก็ถือดีแม่
ครับปู
ก็สิว่านี่
อ่า
นี่
ครับ
เห็นบ่นี่
ได้แปดหลักหน่วยนะปูเนาะ
นี่
อืม
9 6นั่นเห็นบ่ตัวเดียว
ครับ
ค่ะ
0นี่เห็นบ่7 นั่นนี่
ครับ อืม
1 7นี่บอกบ้านคำดอกมันเทียนั่น
ครับ
เพิ่นไปบ้านอิหยังหาไอ้จัน อหย่างว่ามันเขาเจ้าตั้ง17นี่
ครับ
คันบ่มี17นี่จะไปซื้อนั่นละมันเออนี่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 คันบ่มี
ผู้จันหอมบ่ครับ
ครับ
17เด้อบอกพอสมเห็นบ่
อืม
ครับ
เพิ่นก็ถือ17เห็นบ่หั่น
อืม
บรรรุ่นเพิ่นว่า10มีเก้ามันบ่มีอยู่นี่นั่นเห็นบ่หั่น
ครับ
นี่นี่มันออกมาที่นี่05นี่
อืม
<laughs> ผู้ก็ถือ05นี่เห็นบ่
ค่ะ
ครับ
นี่มันเป็นเสียเด้นี่อะไรนี่ นี่05นั่นเห็นบ่5
ครับ
9 4นั่นเห็นบ่8 3นั่นเห็นบ่
ครับ
28นั่น
28
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้คนว่าจะออก28คนสิมาอีกแล้วมาก่อนหมู่แล้ว
คือเน้นให้เล่นมาปู
ค่ะปู่
ออก28คนสิมาก่อนหมู่อีกแล้ว
อืมครับ
คือเน้นให้28เลยนะปูเนาะ
นี่คู่เดียวเท่านั้นแหละ
28ครับท่านผู้ชม
ผู้มันใจแห้งเนาะนี่
โอ้ครับ
สูตรใหม่นี่ก็ถือดีลักหน่วยแม่
ค่ะ
ผู้เฮ็ดใหม่นี่แม่นี่แม่
ครับปู ครับ
มาถือมาถือมาอ้อมถือเรื่อยอยู่จังซี่ดอก
อื ม ครับปู
ยังว่าปูหาซุ่มหาตัวมา3ตัวมันปูบ่มาเบิ่งมันบ่เข้าสอง
บ่เข่าสองมาปู
นั่นแหละ
อืมครับ
ครับ
ปูมันใจนี่แหละมันบ่ทันผิดจักเที่ยแม่
อืม
เห็นบ่นั่นอ่านหลานเลยเห็นบ่น่ะ
ครับปู
ตัวเดียวเท่านั้นว่าผู้รูดก็รูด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 โอ้จะเสียวว่าซั่นเขาสิถือเลขบุบ่ได้ง่อยเลย
อ่า อ่า
นี่ เห็นบ่นี่
หลักสิบตัวเดียวนะปูเนาะหลักสิบสอง
ลักทิพย์ตัวเดียวเนาะ
ครับ
เห็นบ่ นี่แหละมันออกมา
อืมครับท่านผู้ชม
นั่นแหละมันมาซั่นดิ
ให้คู่เดียวหางเดียวเท่านั้นนะปูเนาะ
อ๋อเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นดอกทอดผู้เดียวเท่านั้น
อ่า ครับปู ครับนี่แหละครับจังบ่หลายตัวบ่หลายคู่บ่หลายชุดเนาะ ครับ อ่า
บ่จะเรียกออกมาคนที่มาก่อนหมู่แล้ว
<laughs> เอา
28
ครับนี่ครับแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ ปูเสียอีหลีเด้นี่แม่สูตรแม่
ครับสูตรนี้บ่ปู
เออนี่
โอ้สูตรหลักสิบ
สูตรนี่ 3คงที่
ครับ
3คงที่บวกนี่สุดท้าย
อ่า ครับปู
เบิ่งยังนั่น3คงที่เท่ากัน
ครับ
บวก
เอาครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอตามนี้ครับพี่น้อง ปูเน้นย้ำแหละครับโค้งสุดท้ายนะครับเนาะครับปูวา2หลักสิบวิ่งบนวิ่ง2ครับหลักหน่วย8ครับ3ตัว728ครับท่านผู้ชม28ตรงๆนะปูเนาะ
เนาะตรงๆเลย
คู่เดียวหางเดียวเท่านั้นครับล่าง9193 3136ปูเน้นที่3136เด้อ
เล ขอัน 72นี่
ท่านผู้ชม
มันง่ายออกไปพูดแล้วมันเขาบ่ออกแล้วก็มาเขามันบ่เขาเลขลักทิพย์ปูเด้
ง่ายแล้วนะปู ครับ ครับ
ก็ปูว่าบ่ออกบ่มีอยู่นี่
ครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอตามนี้ครับ
เลข72มันเลข บวกตัวบวก1ลบ1
ลบหนึ่งแมนปูสูตรบวกหนึ่งลบหนึ่งครับผม
นั่นละเขาง่ายหนีไปแล้วมัน
ครับ
ปู
ทิ้งไปเลยเขาหู้แล้วเขาหู้แล้ว
ปูก็เก่ง
ครับปู
เรื่องโซเชียล
มันก็ออกตัวนี่
กับขอบบุญขอบคุณปูครับท่านผู้ชมครับผมครับ
ห้าก้อนกับเก้า ห้าก้อนกับศูนย์นี่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้อง
นี่ บวกหนึ่งสูตรบวกหนึ่งนี่
เงินไหลน่องท่องไหลครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
นี่เห็นบ่นี่ 9ลบ 1เหลือ8เห็นบ่นี่
ครับ